นะครับ
ตัว Emerson นี่เป็นยังไงครับ
Emerson ตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าจะเป็นตัวโครงสร้างยางพาราทั้งหลังนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะให้มิติการนอนที่ออกแน่น ตัวนี้ข้างล่างจะเป็น base on ของตัวยางพารา Omazz ตัวบนจะเป็นตัวยางพาราที่เขาเรียกว่า Trade Silver ถึง 2 ชั้น
ครับ
ตัวยางชั้นบนจะมีแรงต้านที่ไวต่อแรงกด ตัวยางชั้นล่างจะมีแรงต้านที่มันช่วยในการ support ขึ้นมา ตัวนี้เวลานอนลงไปแล้วจะให้ผิวหน้าที่นุ่มครับ แต่ base ข้างล่างจะแน่น ยางพารา2ชั้นตรงนี้เนี่ยตัวบนจะสอนชี้ลง ต
ครับ
ัวล่างจะสอนชี้ขึ้นทำให้มีความนุ่มแต่ยังมีการระดับบล็อกตามรูปหลังได้อย่างดีสำหรับใครที่กำลังเล็งมองหาที่นอนยางพาราที่ในราคาสัก 30,000 ต้น แต่อยากได้ 1 เรื่องของความเบาเปลี่ยนผ้าปูได้ง่าย
ครับ
2 เป็นแฟนพันธุ์แท้ Dunlopillo ชอบสิงโตคำราม
เฮ้ยชอบสิงโต
ชอบสิงโตคำราม
ครับ
นะครับมา Dunlopillo ได้ตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่าได้มิติการนอนของตัวความหนาคือ
ครับ
12 นิ้วและที่สำคัญช่วยในการโอบอุ้มโอบรับกระชับตามรูปหลัง
อืม
ถ้าตัวนี้ดูในห้างพี่จะต้องจ่ายอย่างพวกเคงซิงตันของ Dunlopillo
อืม
ถูกไหม
ใช่
ต้องจ่าย 40,000 กว่า 50,000 กว่า วันนี้สเปคเดียวกันขายอยู่ 32,900
32,900เท่านั้นนะครับ
ซื้อจริงไม่เกิน 30,000 เป็นไง
<laughs> มีส่วนลดเพิ่มเข้ามาได้เลยที่สาขาราช
ของแถมไว้หมดเลย
คุ้มจัดเต็ม
คุ้ม จัดเต็ม คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่ สาขาราชพฤกษ์รอให้ความรู้คำแนะนำรอมอบส่วนลดโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้พี่อยู่